สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสูบปลานะครับตอนนี้เราก็ได้กบขึ้นมานะครับตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ เราจะไปดูปลากันนะว่าปลามีมากน้อยแค่ไหนนะครับ กบ
อะไร อ้วนมึงไม่หอยอ่ะ
ตอนนี้ก็น้ำแห้งนะครับตอนนี้ก็เริ่มจับปลากันแล้วนะครับ
เอานะนะกระจังลงไปว่ะ
ปลาก็ค่อนข้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
กระจังอยู่ข้างบน
นี่นะครับปลาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีทั้งปลานิลปลาช่อนหอยนะครับ แต่ในน้ำก็ยังเหลือเยอะนะครับกำลังไล่จับกันนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าเจ้าสระจะตัวใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ลุงก็นะครับ จับปลารูเดียวนะครับได้หลายตัวแล้วนะครับ นะครับปลาอยู่รูเดียวไป10 กว่าตัวครับตอนนี้ไม่ได้ลงเขานะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมชุดมานะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ อยู่แต่ด้านบนนะวันนี้นะปลาซิวก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ปลานิลก็เยอะนะครับ กำลังจับขึ้นอย่างเดียวเลยครับ นะครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับนะครับกำลังไล่ตัวใหญ่อยู่นะครับ ลงไปแล้วนะครับนี่นะครับ ปลาสระนี้ก็ไซส์กำลังสวยเลยนะครับปลาสระนี้นะครับ สระนี้ปลาดุกก็เยอะนะครับปลาช่อนก็เยอะนะครับสระนี้นะครับ นะครับปลาเสือกขึ้นข้างบนก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ กำลังไล่จับน้ำลงกันหมดแล้วนะครับ สระนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับเพราะว่าโคลนก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ นี่คือปลาที่ขึ้นมารอบต่อไปครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วครับกำลังไล่จับตรงกลางนะครับ ปลาก็เยอะนะครับ น้าก็นั่งอยู่ตรงหัวกะโหลกที่สูบน้ำนะปลาก็มาเรื่อยๆครับมานั่งจับอยู่ที่เดียวเลยนะครับ ปลาขึ้นมา3 รอบแล้วครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีแต่ไซส์กำลังงามๆนะปลาช่อนปลาดุกนะครับปลานิลนะครับ นี่เราก็ขึ้นใหม่เลยนะครับนี่ครับ เจ้าสระเรามาด้วยนะครับนี่ครับปลาช่อนใหญ่นะครับ ปลาดุกก็มีแต่ไซส์นี้เลยนะครับนะครับ นี่กำลังตักน้ำล้างนะครับ อันนี้ น้ำแห้งแล้วครับเดี๋ยวไปซูมให้ดูนะครับว่าปลามันขันกันเยอะมากน้อยแค่ไหน นะครับดูตรงนู้นนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มหาตรงกลางแล้วนะหลังจากที่เราหาด้านข้างจนครบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นใหม่เลยนะครับ
ไม่ใช่มันขึ้นมาหาเราไม่เห็นนี่เลย
นี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เอาขึ้นมานะครับ
เอาครับตอนนี้ไปให้เมียฝรั่งก่อนไปนี่ค่ะเข้าไป มีนั่งอยู่นี่บ่
นี่ก็กำลังไล่หาปลาครับ นี่กำลังไล่ปลาช่อนอยู่นะครับ
ไปนอนเคียงกันอยู่นี่
จับปลาช่อนแล้วครับดูนะครับ
เออนั่นน่ะไม่ต้องจับยากจ้อย
เอามาขึ้นมาครับ นี่เราก็เจอปลาช่อนใหญ่แล้วนะครับ
เดี๋ยวค่อยๆจับไปเรื่อยๆ หลายตัวอยู่
เราจะมาดูปลากันนะว่าตอนขึ้นมาอีกครั้งนี้จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะ
มาสู้กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าว
นี่ก็ปลาช่อนใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
กินกัดด้วยนี่ เนี่ยนี่
นี่เราก็เจอเจ้าสระแล้วนะครับ ตัวไซส์นี้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณโล3นะครับ อันนี้ก็ช่วยกันเยอะนะครับ ทั้งหอยทั้งปลานะครับ
เอ็งก็ไม่ได้ไปไหนเลยล่ะ เอ็งอยู่แต่ในสาโน่ ในบ่อนี่ไม่ได้ขึ้นสักทีเลย มันก็มาว่านี่เรากินครับ
ตอนนี้ก็หาค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูปลารวมนะครับว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับบ่อนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
ลอยเป็นโลเป็นโลไปดูก็ว่างเลยนั่น
กำลังจะขึ้นมาอีกนะครับ
เอาเบ็ดปักว่างไปหลอกกับบ่งับให้เว้ย เอาไอ้เอาหมอไปเสียบหาขั้น
นี่ก็เป็นปลารวมนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เทน้ำออกนะครับ ก็ได้เกือบครึ่งถังเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
เขาบอกใครอยากเอาไปไหนเอาไปเถอะไม่เฝ้า
สวัสดีครับ